แห่เย่ทำต่อเป็นครั้งครั้งที่สุดท้ายเอานะเบื่อเมื่อทางเรื่องอะไรบัวบัวตุงต่อยังมีงะ เห็นจนหอยสูแต่ก็โอ้ห้าป่าเป็นจมมังมันป้ามันเป็นยุ่งอ่ะ แต่มันป้าเคโมมันเป็นยุ่งอ่ะถูกเป็นจมมังนั่นเนี่ยมีปืนเดียวจะนะเขาเนี่ยอาการหนักสุดนะ แต่มาเป็นเพชรนะแต่อันที่ตั้งเก็บช่วยแต่โยโยมังเยอะเยี่ยมถือยี่สิบเอ็ดหอยเดียวนะซึ่งอยู่แบบปีเทอย่างเงี้ยว่า มันแต่ก็ตายฮะนั่นเนี่ย หนูว่าพอดีหลังจากนั้น นะหมอจะหมอนุ่นแน่บอกว่าขนาดจะส่วนนะส่วนแต่ยมเปี้ยว มันเธอนะหมอนุ่นเนี่ยให้กำลังใจที่สูงสุดมามันปะแบบเป็นยุ่งให้ลงเงี้ยเนี่ยหมอนุ่นหากล้อง ที่แต่ส่วน นี่ปีสักซอเนี่ยหรือว่าเนี่ยจะมาจากองค์มาจากองค์นะแต่ปุ่นจีนวัว ก็ยังให้ตายนั่นนะเป็นตัวจังก็แมงจ้องอ่ะดาวดาวบัวเจ๋งเนาะ แนะนำบัวบัวเจ๋งเนี่ยบัวน้ำตุงเจ้าแต่ว่า เดี๋ยวยุ่งไปโจมตู้เรือปุ่นไปช่วยเมื่อโจต่อ บัวนี่ต้องกูนี่ มาโจมตู้มาไปช่วยอ่ะเอาช่วยโจต่อเนี่ยมากลัวมันตุงโจ สัญญาณบัวอิ่มห้องนะจอนแต่ตู้เจียแต่เจีย บัวแต่ก็ มาช้ำเสมาจูมาเตแต่ว่ามาหยันนี่มันตุงจะเฮเนาะ วางแผนท่านเนาะบัวจนบัวเจ๋งบัวอย่างนั้น แต่ผลสุดท้ายกับฮานะเย่หยันจะติเดียตายกันจะไหนลงจะตานี่หรอจะมอบัวจะมอ รับฟังเอสเลกันอยู่ก็โอ้ยังกันอยู่ยังเลยเนาะ ยี่แต่หน้าแต่ลงแต่ไทยจันนั่น ก็มีโรงพยาบาลป่ามีเท้าก็เก็บปากเขานั่นว่าจะอาเซียนอันเจน่ะ แต่จะจวนนะแต่จวนเปี้ยวยังเปี้ยวนั่น โอ้บุญเนี่ยว่าหลวงพ่อนะบุญเมียนนั้นชุดเสีย แต่นี้ตำราจีนเนี่ยนี่บัวก็ บุญเมียนนั้นนี่ชุดเสียแต่หน้าหายบัวรับกรรมทั้งวัว เนี่ยแต่บัวแต่บัวเมียนนั้นเขาแต่คนอยากกินกระดอนมันปุ่นปีเปี้ยวอ่ะ มันปุ่นยมเปี้ยวสู่สิ้นสู่ยุ่งอ่ะ เนี่ยบัวยมเปี้ยวแบบแต่มันแกงตังเชียนะปุ่นปีเปี้ยวห้างแต่ตังเชียนะมันปุ่นปีเปี้ยวหลวงพ่อเมียนหนักก็อ่ะอีจันนี่เมียนเนี่ยสิเตนเทหลำป่ะบัวบัวยมบัวเปี้ยวนะมาเมียนก็แต่แต่หล่อบัวช้ำอ่ะก็แต่โรงพยาบาลมีปัวที่โรงพยาบาลน่ะมันต้องมีหมั่งเนี่ยขนาดนี้ มาเนาะยินดีอ่ะ อ่ะช่วยมายินดีช่วยไปยินดีนะมามาก้องทั้งวัวมายินดียินดีปุ่มบัวข้างไหนนะมา แต่ยังก้องยังกินขับเป็นนอนเนี่ยห้ามปุ่นก้องมี ปะโชว่าจุยขนาดจังโหจุยหิ้วเนี่ยมัวมาแล้วก็มาตายเบื่อตายลงมีว่ามีลงอ่ะเวลาแต่เบื่อแต่ลงอยู่ในสบายสบายอ่ะ นอนเนี่ยบัวขนาดไหนบัวอยากช่วยบัวช่วยอ่ะลงเหี้ยวอ่ะบัวอยากลงเหี้ยว ขนาดนี้
หมอจะแนะนำเป็นเขาเรียกว่าสมุดเบาใจเนาะ
ครับ
ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าพินัยกรรมชีวิตนะครับ
ครับ
ที่ที่เหมือนเรา จะเอ่อวางแผนการรักษาไว้ร่วมกันระหว่างคนไข้กับทีมรักษานะครับ สิ่งที่เราคุยกันไว้แล้วนั้นน่ะ เออมันจะได้เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน แม้ว่าเราจะคุยกับทางครอบครัวลูกหลานไว้เรียบร้อยแล้วหรือว่าหมอเจ้าของไข้ไว้แล้วแต่ว่า บางทีเอ่อกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย บางทีทีมที่รักษาอาจจะเป็นอีกทีมหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาจะไม่รับทราบข้อความที่พ่อเคยกล่าวไว้ก่อนล่วงหน้า
ใช่ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีการบันทึกไว้ในสมุดเนี่ยมันจะทำให้เป็นการสื่อสารที่ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่
ทำให้ทีมรักษาทีมอื่นๆต่อไปเนี่ยเขาได้รับทราบข้อมูลที่ตรงกัน
ง่ายขึ้น ใช่
ประมาณนั้น
แล้วก็ตัดสินใจง่ายขึ้นหมอ
ใช่
อืมเออยี่ตัวบัวจังนะบัวจะมอจังฮะ เหมือนว่าก็ไม่มีกิ่งโคแล้วแต่วันนั้นตัวนั้นตัวอ่ะ มีโรงงานว่า เมียน่ะมันสูมันสูได้ขัดแย้งอ่ะต่างก็จะหมอมดูแลมันช่วยเหลือแค่ว่าประกันประกันพวกเนาะ
ตัดสินใจ
กับพวกเนาะมันตัดสินใจบุจะมอเนี่ย การรักษาฮะเนาะนะอ่ะ ของบัวแองบัวฮะโจแต่หอจะบัวนั่งแต่น่ะนี่มันเสีย
ทรมาน
ทรมานเนี่ยทรมานทางกายและจิตใจอ่ะบัวบัวคนที่จะไปมันก็จะไปไม่ได้ ฮะเนาะนี่แต่ว่าขนาดบัวพยายามก็เป็นบัวจะหมอมนุ่งตุ้งโจอะในผู้ช่วยอ่ะยำตุงโทษจะมองมาตุงมันก็เกิดจะหมอมสอขนมเสมันกันพอใจภูมิใจอ่ะ ข้างไหนเนี่ยบัวเมียนนี่ก้องถาถามเมียนนั่นหนูเรียเมียนนะ เห็นถ้าโจแต่เมียนนั้นเองให้แต่อ่ะถ้าโจแต่หน้าเนี่ยแต่ยำตุงโทษจะมอนะว่า มันเตน่ะก็ฮานอผิวเตียนน่ะก็เกมจะหมอมจ่อฮ่าฮ่าแต่ฟองจะมอเนี่ยนี่มันเสน่ะ เมียนจะลงตาลงจางอ่ะ ลงจางเหี่ยวเนี่ยที่เป็นทำอ่ะฮันนอ
พูดพูดเพิ่มเติม
บัวตรงมาบัวพุทธิแปลงน้อยน่ะบัวอ่อยฮานอโซเนาะบัวสุบัวช่วย บัวบัวช่วยตามบัวเข้าใจน้อยเนาะบัวอย่าไม่ให้บัว อยู่เนี่ยบัวเนี่ยวัตถุประสงค์บัวฮานอโซนะบัวสุบัวช่วย แต่ไม่บัวฮานอ ฮานอโซฮานอโซปัญญาสินเสวัฒนธรรมฮานอโซบัวสุบัวช่วยด่างเลยนะ ช่วยหิวอ่ะนั่นน่ะนะช่วยไม่หิวนะ นั่นน่ะ
โอ้แต่ว่าบัว เมียนหัวต่อยออกว่าจะได้อยู่เมียนออกว่าเมียนหัวต่อยนะ นะโอ้ฮะเต้าแต่ว่าอ่อยมวย ฮะ ท้ายสิวัดวันนี้นะว่าอ่อยตาย วางแผนออกถอจันหมอนะ วันนี้แปลงลายยุ่งลายว่ามาแปลงตัวอีห้อยนะโอ้อีห้อยนะอยู่ว่าตายต่อจากทีมหมอ โรงพยาบาลน่านนะแต่นายหมั่งด้วยว่า ด้วยสมานเนาะลุงสมานว่าในโฟว่าโอ้นี่เป็นก็แปลกนี่นงนี่ต่อก็นงนี่กัน หมายกำลังใจอ่ะต่อก็นงเมียจะห้อยเจนหมอแต่นายสัมภาษณ์อ่ะเชิญชวนกับว่าเต้าเป็นหมัวต่อยอ่ะ เริ่มด้วยโอ้มันก็เต้าอ่อยวางแผนไว้นี่ด้วยชีวิตอ๋อก็สนใจแต่วางแผนนั่นนะ แต่ติดต่อได้ทางอนามัยโอ้รพสตลาบยานะอ๋อ เยอะด้วย หรือว่าได้ติดต่อทางไลน์โอ้ที่ปรากฏขึ้นหน้าจอนะอ๋อไหนคือแต่ โทรเป็นหัวต่อยอ๋อลำดอยแต่ปรึกษาโอ้ถ้าเจนหมอโอ้ ไหนเซ่เดี๋ยวตู้เสร็จมานะโอ้แหละจริงซ้ำโอ